นิชาลีชุมนุมนาวินนะคะ หรือว่าเอล Avery Pie นะคะ เจ้าของ ผลงานเรื่องริวริตของนาคาค่ะ ตอนแรกเอลเป็นแค่เด็ก ไม่ค่อยได้เรื่องคนหนึ่งเลยค่ะ วันๆเอาแต่เรียนจนกระทั่งช่วงม.1 ที่มีเพื่อนเอานิยายมาให้ลองอ่าน เราก็รู้สึกว่ามันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เราเริ่มอ่านจากว่าเป็นนิยายปกติทั่วไปก็คือชายหญิง จนถึงขั้นแฟนฟิก พวกแฟนฟิกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครเคยดูอนิเมะก็จะรู้จักพวกรีบอนอะไรพวกนี้เป็นแบบยุคเริ่มแรกเลยอะค่ะ เราก็ลองอ่านแล้วแบบ มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าทำไมเนื้อเรื่องบางตอนมันยังไม่ใช่แบบที่เราชอบนะ งั้นถ้ามันไม่ใช่แบบที่เราชอบ เราก็ลงมือเขียนเลยสิ เราเป็นได้ เราทำได้ เขียนในแบบที่เราชอบ เอลก็เริ่มเขียนตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ ตอนม.1 เลย เริ่มเขียนเป็นเขียนในสมุดก่อน ในสมุดเรียนที่มันเหลือๆเนี่ยแหละค่ะ หลังจากเพราะว่าเอลยังไม่มีคอม ไม่มีคอมเลย จนเขียนไปเรื่อยๆ เพื่อนก็อ่าน เพื่อนก็แบบชอบ จนเริ่มมีคอม เราก็เลยรู้จักเว็บไซต์ลงนิยายที่หนึ่ง เราก็เลยลองลงไป ตอนแรกมันยังไม่ค่อย work เพราะว่าอาจจะด้วยความที่เรามือใหม่แล้วเรายังเขียนได้แบบ อาจจะต้องใช้คำว่ากะโหลกกะลามากเลยค่ะ <laughs> ใช้คำนั้นเลย จน เราเริ่มอ่าน ยิ่งอ่านเยอะคลังคำศัพท์ในหัวเรายิ่งเยอะ มันก็ช่วยให้เนื้อเรื่องเราได้เล่นลูกเล่นอะไรหลาย ๆ อย่าง พอไปต่อเรื่อยๆ เราก็เริ่มลงประกวด จนไปผ่านกับโครงการนักเขียนหน้าใสของสำนักพิมพ์แจ่มใส เราก็แบบ ตอนนั้นอะคือมันเหมือนเป็นจุดพีคของชีวิตแล้วค่ะว่าแบบ เรารู้สึกว่าเราเขียนแล้วเราไม่ได้ผลตอบรับที่มันดีนะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยหลังจากที่เขียนมาประมาณ 3-4 ปี พอแต่ว่าวันที่รู้ว่าได้ แบบว่าผ่านเข้ารอบอะค่ะ คือมันดีใจมาก เรารู้สึกว่าโอเคมันยังไปต่อได้ เรายังต้องปรับเปลี่ยน ตอนนั้นก็เลยได้รู้จักนิยายวายค่ะ เราเริ่มอ่านเหมือนกัน พออ่านแล้ว เฮ้ย มันสนุกนะเนี่ย ทำไมคนไม่ค่อยเขียนล่ะ เราก็เลยลองว่านั้นเราลองเขียนแนวนี้เปล่าเราเปลี่ยนจากชายหญิงมาเป็นชายชาย เพราะเรารู้สึกว่าชายชายมันมิตรภาพลูกผู้ชายมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย พอเราเริ่มเขียนเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่มิตรภาพลูกผู้ชายแล้ว มันยังมีเรื่องของการก้าวข้ามขีดจำเหมือนแบบ การไม่ยอมรับของใครหลาย ๆ คน เรารู้สึกว่าเราอยากนำเสนอมุมมองตรงนี้ พอเรา เริ่มจับทางของเราได้แล้วว่าเอ้ยชายชายเนี่ยแหละเป็น เหมือนจุดเริ่มต้นให้เรา เป็นจุดประกายไอเดียให้เรา เราก็เริ่มคิดพอร์ตคิดอะไรต่างๆ จน ได้มาอยู่ถึงจุดตรงนี้ค่ะ ที่บ้านไม่ support ค่ะเขารู้สึกว่าเราเขียนอะไรก็ไม่รู้ เอลเคยโดน แม่ว่าว่าเขียนจดหมายหาผู้ชาย <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่อะเราแค่เขียนนิยายอะแต่ว่าคือเราเข้าใจว่าพ่อแม่เขาไม่ได้เข้าใจตรงนี้ว่า มันคือนิยายอะเขาก็มองว่ามันเรื่องไร้สาระคือด้วยความว่าครอบครัวเราอาจจะเป็นข้าราชการเยอะและเขามองไม่เห็นว่าการเขียนนิยายมันจะช่วยอะไร มันไม่ได้สร้างเงินให้ณตอนนั้นเอลที่ยังอยู่แค่มัธยมไม่สามารถหาอะไรได้จากการเขียนนิยายของตัวเองเลยมันกลายเป็นแค่งานอดิเรกที่เรารอวันว่าวันหนึ่งเราอาจจะไปเจออะไรที่แบบ มันช่วยให้เราไปได้มากกว่านี้แต่ว่า พอเราโตขึ้นเราอยู่ช่วงที่พอเราเรียนจบเราสามารถ หารายได้จากการเขียนนิยาย ซึ่งนั่นทำให้ เอลยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อเป็นนักเขียนนิยายค่ะ แล้วก็เพื่อพิสูจน์กับพ่อแม่ด้วยว่าเราทำได้นะมันไม่ใช่แค่เป็นนักเขียนไส้แห้งเราทำได้มากกว่านั้นแค่ ยอมรับและ support เรา มันคือตัวเราเอง ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะที่เป็น พลัง ดันเราไปแต่ละวัน เราอยากเขียนเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือความสามารถของเรานะคนอื่นเขาเขียนได้อะ แล้วทำไมเราจะเขียนไม่ได้อะเราก็มีสองมือเหมือนกันนี่เราก็มี สิ่งที่อยู่ในเนี้ยจินตนาการอะเรามีจินตนาการเหมือนกันอะทำไมเราถึงไม่ปลดปล่อยมันออกมาคือโอเคเราเข้าใจว่าพ่อแม่ไม่สนับสนุนเราแต่ถ้าเราทำอะไรบางอย่างทำผลงานให้เขาเห็นอะเขาจะรู้ว่าเราไม่ได้เพ้อฝัน และเมื่อถึงวันนั้นอะ เขาก็เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราพยายามมาตลอด7 ปี มันออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะ มันออกมาเป็นค่าบ้านค่ารถค่าเทอม ออกมาเป็น ที่ทำให้เขาได้อยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แค่จุดหนึ่งค่ะเอลว่ามันยังมี อีกหลายจุดในข้างหน้าเมื่อเราประสบความสำเร็จที่หนึ่งมันจะเป็นตัวที่ต่อยอดไปถึงจุดข้างหน้าค่ะบทมันนิยายเรามันชีวิตเราอ่ะมันเหมือนนิยายเรื่องหนึ่งอ่ะถ้าเราเปิดมาแล้วตอนหนึ่งเราต้องเขียนให้มันจบ ซึ่งเอลจะไม่ยอมให้มันจบเร็วๆนี้แน่นอนเอลจะมีบทต่อๆไปในชีวิตของตัวเองและทุกบท ทุกการเรียนรู้มันคือการประสบความสำเร็จในชีวิตเอลค่ะ ความพยายามจะตอบแทนเรา เสมอ ยิ่งเราพยายามอ่ะคือเอลเข้าใจว่ากว่าเราจะพยายามอ่ะมันเหนื่อยแน่นอนแต่คุณลองมองย้อนกลับไปดิ กว่าเราจะมาถึงตรงนี้เราพยายามมามากมันโอเคไหมสำหรับเอลเอลโอเค โอเคมากๆเพราะว่าตอนนั้นเอลยังเป็นแค่เด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะวันๆเขียนแค่นิยายอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้นิยายที่เอลเขียนมีคนชอบมีใครๆก็ให้กำลังใจมีคน donate มีคนซื้อมีคนสนับสนุนเราที่ไม่ใช่แค่คนสองคนแต่ตอนนี้คือมีเยอะมากๆทุกครั้งที่ไปงานหนังสือแล้วมีคนบอกว่าเอ้ยชอบนิยายพี่มากเลยนะคะตามซื้อเก็บทุกเล่มเลยเอลมีแฟนคลับตั้งแต่อายุน้อยมากๆจนถึงอายุ71อะค่ะซึ่งเขายอมบินจากเกาหลีเพื่อมาหาเอลเลยอะ เอลก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละอันนี้คือเป็นเหมือนอีกแรงคือจุดเริ่มต้นแรกเราต้องใช้ตัวเองเนี่ยแหละเป็นแรงผลักดันจุดเริ่มต้นที่2คือเราต้องใช้แฟนคลับเนี่ยแหละเราผลักดันการนักเขียนนักอ่านอยู่คู่กันค่ะถ้ามีนักอ่านคอย support เราเราก็เดินหน้าต่อได้แต่ก่อนที่คุณจะไปหานักอ่านอ่ะคุณต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อน เป็นแบบว่าเหมือนเป็นคำพูด เป็นการพาไปเที่ยวอะไรเนี่ยแต่สิ่งสำคัญคือการยอมรับว่าการเป็นนักเขียนนี่คือตัวตนของเรา นี่คือเราคือ Avery Pie เขาไม่ได้ยอมรับเราว่าในฐานะลูกหรือหลานแต่เขายอมรับว่าเราคือลูกหรือหลานที่เป็นนักเขียนที่สร้างรายได้ที่สร้างผลงานได้ ก็เริ่มต้นค่ะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัวคือเรารู้เลยว่าจุดเริ่มต้นแรกคุณกลัวแน่นอนคุณจะต้องคิดว่าเอ้ยไม่มีคนอ่านไม่มี feedback ไม่มีใครสนใจแต่เขียนไปเลยค่ะเราเป็นนักเขียน สิ่งที่เราทำได้คือเขียนเขียนไปเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าสักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวความพยายามอ่ะมันจะตอบแทนคุณแน่นอน คุณตั้งเป้าไว้เลยว่าคุณเขียนเพื่ออะไรคุณอาจจะเขียนเพื่อให้มีคนชอบคุณเยอะๆคุณอาจจะเขียนเพื่อทำรายได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือลงมือเขียนแล้วมาวัดกันเลยว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ซึ่ง9ปีนี้ไม่ได้การันตีว่าเอลประสบความสำเร็จแล้วเอลแค่เพิ่งเหมือนพอเราเขียนนิยายเรื่องใหม่เราก็เริ่มต้นใหม่มันก็เป็นบทใหม่ๆให้เราท้าทายไปเรื่อยๆอ่ะเพราะงั้น อยากให้แบบลงมือเลยแล้วเราจะได้รู้ว่าโอเคมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่กลัวเราจะไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์ของมันสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง สู้บุกเข้าไปเลยดีกว่าแล้วเราจะได้รู้และตอนนี้เอลรู้แล้วค่ะว่ามันออกมาเป็นแบบนี้